หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาตุ๋นบ่าผักมนเนาะ ตุ๋นฟักเขียวใส่หมูเจ้า ต้มจืด ไปจ้ะ ไปเจ้า เอาหมูไปต้มกั๋นเนาะ ก้อนซุปเจ้า ใส่ไปเจ้า ซีอิ๊วขาวนิดนึง กะเอาเนาะ เพราะว่ามันต้มมันจะเยอะเจ้า ซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะ โชยุ โชยุนิดนึง ใส่ก้อนซุปไปก้อนนึ่งเนาะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็โชยุญี่ปุ่น อย่างละนิดอย่างละหน่อย จะไปผางใส่เยอะเจ้า มันจะเค็ม เพราะมันต้มหม้อกั๋นเจ้า หม้อน้อยเดียวเนี่ย ผักนี่ก็ประมาณถ้วยราเมงเจ้าเนี่ย ป้าดาวขยายโทรศัพท์ขึ้นบ่ได้ลูก มันเหมือนหม้อใหญ่ ต้มผักแค่ถ้วยเดียวเนาะ ต้มหื้อป้าป้า ใส่หมู 1 ขีดเจ้า มานะเจ้า ใผชอบต้มจืด ต้มซุปเนาะ ต้มผักเขียว ผักมน มันเป๋นผักหอมเนาะ ป้าดาวทำแก๋งเปิ้นกิ๋นบ่ได้ ก็เลยแบ่งต้มหื้อเปิ้นเอียกะ กิ๋นก็ได้กิ๋นเหมือนกั๋น แต่คนละสูตร คนนึ่งกิ๋นเผ็ด คนนึ่งกิ๋นจืด คนตี้เหนื่อยคือป้า คือยายดาวนะ เพราะเป๋นคนทำนี่กั๋นเนาะ <laughs> ความจริง ต้มจืดแบบนี้ ยายดาวก็กิ๋นจ้าง กิ๋นเป๋น อร่อยเหมือนกั๋น แต่ป้าดาวนี่ส่วนมาก จะไปตางออกเผ็ดๆ หน้อยนึ่ง ต้มจืด ต้มผักอีกอะ ถ้ามีไก่ก็ตุ๋นใส่ไก่ก็ได้เจ้า แต่พอดีไก่ป้าดาวอยู่ในช่องแข็งเนาะ หมูก็อยู่สองแข็งเหมือนกั๋นนะ แต่ไก่เนี่ยมันเป๋นห่อใหญ่เอียกะ ห่อไหนกิโลป๋าย ก็เลยเอาหมูออกมาดีกว่า เพราะหมูนี่ป้าดาวนี่จะตัดไว้เป๋นก้อนเป๋นก้อน ก้อน 1 ขีดป๋าย 2 ขีด ขีดเดียวเอียกะ ผักหม่นหอมนี่เวลาเอามาต้มมันจะหอมหอมเนาะ ตุ๋นผักหม่นเจ้า มันตึงสูตรใผสูตรมัน เครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบเนาะ แต่ป้าดาวจะบ่ใค่เน้นเครื่องปรุงไง บางทีใส่ครบทุกอย่าง แต่เฮาใส่อย่างน้อยๆ แบบบ้านป้าดาวบ่กิ๋นรสจัดนะเนาะ เครื่องปรุงเนาะ ใส่กะ ใส่ครบทุกอย่าง บางครั้งนะ แต่ใส่น้อย อย่างไหนนิดนึง นิดนึง เพราะว่าเฮากิ๋นทุกวันนะเจ้า มันจะไปสะสมในร่างก๋ายเฮากะ แต่ถ้าเปิ้นทำขายนะ เปิ้นใส่เข้มข้นกะเจ้า โอ้ ป้าดาวไปเมืองไทย ป้าดาวบ่ซื้อกิ๋นเลยกับข้าวตลาด <laughs> ไปซื้อผักซื้อไม้มาแก๋งเอา ทำคนเดียวอยู่ดีนั่นแหละ เวลาไปนั่งกิ๋นข้าวร้านอาหารนะ เมืองไทยนะ ไปเตื้อมา 2 ปี๋ก่อนนั่นนะ ไปกิ๋นกะ แต่เข้าร้านจีน มันจะมีเนาะ ร้านจีนน่ะ ร้านขาย ร้านอาหารนี่แหละ แต่เป๋นคนจีนทำนี่แหละ กิ๋นได้หมดทุกอย่าง แต่กิ๋นน้อย อร่อยนะเนาะ อะหยังก็ลำหมดอะ กับข้าวไทย แต่เมืองนอกกับเมืองไทยมันบ่เหมือนกั๋น เมืองนอกนี่ผักไม้ของสดมันจะหายาก เพราะเมืองนอกนี่เปิ้นบ่จะเอามาขายเนาะ ตลาดเนาะ ในห้างก็บ่มี มีพวกผักกาด กะหล่ำ ผักกาดขาว ของเป๋นหัวแครอท พวกมันอย่างนี้มีก่ะ แต่คะน้า ผักบุ้ง บะเขือเปราะ อย่างนี้บ่มีหรอก เพราะประเทศเปิ้นบ่กิ๋นนะเนาะ ตี้ป้าดาวเอามาผัด มาคั่ว มาแก๋งได้คือป้าดาวสั่งจากสวนไทยมาเนาะ สวนผักไทยเมืองนอกนี่แหละ อยากกิ๋นเฮาก็ต้องสั่งมาก่ะ บ่าบวบ บ่าบวบ บ่าน้อย อย่างนั้นก็สั่งมา ร้านญี่ปุ่นเปิ้นจะมีขายแล้วเจ้า บะเขือกรอบซ้ำฮ้ายบ่มีเจ้า ประเทศเปิ้นมันบ่กิ๋นเนาะ แต่บะเขือคะม้า บะเขือสีม่วงเยอะ บะเขือลูกปุ้มๆ เยอะ ใส่ผงชูรสไปนิดนึง ใส่พริกไทยไปนิดนึง พอละเจ้า แค่นี้ก็ใจ๊ได้ละ ทำกั๋นดูนะเจ้า ง่ายๆ เนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มจืดผักใส่หมู ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ